ส่วนมากจะเป็นของไทยอ่ะทุกคนเนาะ จะของกัมพูชาก็น้อยนะ เห็นไหม
แทบจะไม่มีเลย
น้อย <laughs>
สินค้าที่ขายดีสุด
แสดงว่าของกัมพูชาชอบ
ใช่ชอบขนมกรอบแก๊บ
อ่านี่น้องๆก็ชอบกิน Slurpee นะคะ โชว์ people ที่ไทยแลนด์ไทยแลนด์เนี่ยน้องๆน้องๆชอบ หาไม่ใช่อะไรนะ มองหาสินค้าของกัมพูชาเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอนะเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเนาะฝั่งนี้เนาะ มาเขมรนี่รวยนะคะทุกคนต้องแบบเนาะ
รวยจ่ายเงินทีหลักรังเป็นหมื่น
เป็นหมื่น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพันไม่ใช่เป็นหมื่น
แต่ตัวนี้นี่สินค้าจากไทยค่ะทุกคนนี่ดอยคำ ของประเทศไทยเรานะคะ ทุกคน โอ้ยไทยแลนด์นี่เห็นไหม ธงไทยเริ่มเทิมอยู่เนี่ย น้ำเป็นของกัมพูชานะทุกคนนี่ อ่านว่าอะไรพี่ ซอสได โอเค ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูร้านเซเว่นอีเลฟเว่นในกัมพูชานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้รู้ไหมพี่พี่ชาลีมันดอกมัน ให้โชคนะ
ใช่
ถ้าเอาลอตเตอรี่มาวางไว้ข้างล่างถ้ามันร่วงใส่มือเราเนี่ยมันจะเราจะมีโชคมากๆเลยนี่เห็นไหม
อันนี้ส่วนใหญ่เอาปลูกเฉพาะที่วัด ปลูกที่บ้านไม่ค่อยมีแต่เฉพาะคนที่มีแบบเขาสร้างเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นใน
ร่วงสิ นี่
อาสนะเขา
โห หอมอยู่หอม เดี๋ยวเอามากิน
เขาเรียกว่าอะไรดอก
ดอกอะไร นี่เพลเวีย
เอ่อดอกสาระปรึกเลยครับ
เนี่ย ลูกมันอ่ะ มันมีลูกใหญ่ด้วยนะ
มีมีมีลูกใหญ่
ไหนวะ เหมือนจะเห็นอยู่ เนี่ยลูกมันทุกคน โอเค แต่เดี๋ยวไปดูรีวิว เซเว่นอีเลฟเว่นในกัมพูชานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างนอกเขาก็จะมีโปรโมชั่นให้เลือกนะคะ ทุกคนนี่ แบบนี้ พี่สาลีไป ไปเลือกซื้อกัน สักอย่าง <laughs> เข้าแล้วก็ต้องซื้อเนาะ ซอสเดย์ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อ๋อเขาก็จะมีโซนไส้กรอกเหมือนไทยเรานะคะทุกคน แล้วก็จะมีเหมือนกันเดะเลยนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ อ๋อ อืม สุดยอด ของโปรดเนี่ยต้องกิน
ข้าว ผมผมไม่เคยกินผมนึกว่าไม่อร่อย
เป็น <laughs> เคยทำเคยทำ อร่อย อร่อย
แต่ผมพอเวลาเอาไปอุ่นแล้วก็ใช้น้ำน้ำจิ้มของของเขาที่เขาให้โอ้โห
ใช่ไหม อร่อยไหม
เหมือนแบบเราผัดสดๆร้อนๆเลย
อร่อย เออ นี่
อร่อย
อะไรนะ เกี๊ยวก็อร่อย ไหนวะ เกี๊ยว เกี๊ยว เกี๊ยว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 ไม่มี
ตอนตอนที่ผมกิน ผมกินข้าวผัดน้ำมันห้อย
โอ เขามีเจียวฮ้อนด้วยทุกคน เจียวฮ้อน เจียวฮ้อน หมู
อร่อย
โอ้ มีขนมจีนด้วยเว้ย นี่ขนมจีนทุกคน แปดพันเจ็ดเท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบเจ็ดบาท
อ่า
แปดสิบบาทถ้าเป็นเงินเขมรถ้าเราอะไรก็ประมาณแปดสิบบาท
อ๋อเขา เขาเขาเขา ใส่ตัวเต็มเลยนะทุกคนแปดพันสามนู่นนะ
ใช่แปดพันสามร้อยแล้วก็มีเงินดอลลาร์อยู่ข้างล่างสองดอลลาร์
ใครอ่าใครรวยมาซื้อเด้อแปดพันสามจ้า ลูกคนรวย มาเขมรนี่รวยนะคะทุกคนต้องแบบเนาะ
รวยจ่ายเงินทีละครั้งเป็นหมื่น
เป็นหมื่น
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นพันไม่ใช่เป็นหมื่น
จ่ายเป็นหมื่นนี่อันนี้ก็จะเป็นของเข้าไปอุ้ยอันนี้เป็นเป็นของกัมพูชาเนี่ยทุกคนมาดูสินค้าจากกัมพูชาอันนี้จะเป็นขิงน้ำขิงอืม ginger แก้หวัดคัดจมูกนี่ทานได้อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะตะไคร้อ่ะ
เจอ ชาทิ
นี่จะหอมแต่หอมตะไคร้ด้วยนะ
อันนี้มะนาว
ต้องลองเออ
น้ำผึ้ง
เลิศเลิศ
ขิงเหมือนกัน
เลิศ แบรนด์นี้เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็นแต่ว่าไม่ อ่า มันมีของกัมพูชาอยู่เด้อนี่แบบนี้ก็ของเขมรนะคะทุกคน นี่ เขมรมีชาด้วยเหรอ Make in Cambodia เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยชา
มี มีมี
อัน
ชาในน่าจากมณฑลคีรีโปรวินจากจังหวัดมณฑลคีรีติดกับประเทศลาว
ชาเขมร อืม อ๋อ
คนลาวติดกับเป็นใช่มณฑลคีรี
แต่ตัวนี้นี่สินค้าจากไทยค่ะทุกคนนี่ดอยคำ ของประเทศไทยเรานะคะทุกคนนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะซอสสับปะรด มีลูกชิ้นไส้กรอกแซนด์วิชนะคะทุกคน มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง มีนม เดี๋ยวจะดูว่าสินค้าไทยแบบไหนนะคะทุกคน โอ้ยอันนี้ชอบกินมาก พี่ชาลีเอาอะไร
เอาดิเอา
มันนึงติงเอ่ยเนาะ โอ้ยไทยแลนด์นี่เห็นไหม ธงไทยเริ่มเทิมอยู่เนี่ย หาไม่ใช่อะไรนะมองหาสินค้าของกัมพูชาเพื่อที่จะถ่ายวิดีโอนะเนี่ย ไม่ค่อยเห็นเนาะฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็จะมาจากอเมริกานี่
ไทยไทยแลนด์
อเมริกา เออมาจากไทย ส่วนมากจะเป็นของไทยเนาะเยอะของไทยค่อนข้างเยอะ
ในยูเฟิร์ส
ซอสได
ยูเฟิร์สไทยแลนด์
<laughs> ซอสได โอ้ลูกชิ้น อันนี้ก็ไม่มีของกัมพูชาเลยเด้ ไม่มีเนาะไม่มีของกัมพูชาเนาะ
ขนมไม่มี
โอ้โหเขานำเข้าหมดนำเข้าหมดเลย
ของไทยเยอะนำเข้าจากไทยมาหมดเลย
แซนด์วิช พี่ชอบไหมแบบเนี้ยกินชอบกินไหมคะ อืม อันนี้ก็ไม่ เนี่ยเราจะกินแบบเนี้ย
ถ้าเซเว่นที่ไทยส่วนใหญ่ชอบกินพวกขนมใส่ไส้เหมือนขนมปังใส่ไส้อะที่เขาใส่ไส้ข้างใน
อ๋อ
มันจะเป็นหมูย่องอะไรประมาณนี้
หมูหยองหมูหยอง หมูหยอง อันนี้ก็ไม่ อ๋อ from Thailand เหมือนกัน เห็นไหมทุกคน ไหน นี่ของเขมรหรือเปล่าแปลว่าอะไร ไม่ใช่เหรอ
ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีสุด
อ๋อ อ๋อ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 
สินค้าที่ขายดีสุด
แสดงว่าของกัมพูชาชอบ
ได้ชอบขนมกรอบแก๊บ
อ่าเขาชอบขนมเขาชอบขนมไทย
ชอบกิน ชอบกิน
นี่น้องๆก็ชอบกิน Slurpee นะคะ โชว์ people ที่ Thailand Thailand เนี่ยน้องๆ น้องๆชอบ Which one you like? This one? Cola? Coca-Cola. What is this? Fanta. อ่า <laughs> เอ๋กาแฟ น้องๆที่ Cambodia น่ารักมากๆนะคะทุกคนดูเขา <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาแบบ <laughs> นี่นะคะ ยิ้มแย้มจักไปซื้ออย่างดอกโอ้ปลาหมึกดีกว่าเอาปลาหมึกไปกินดีกว่านะเออเหลือตัวเดียวอันนี้ ทดลองดีแบบ
ฟัง
พี่ชาลีเอาอะไร นี่เราจะกินปลาหมึกนะคะทุกคน
นี่กับแกล้ม
อุ้ยขนมนี้อร่อยมากนะบอกเลย
นี่กับแกล้มยอดนิยม
This one very good. <laughs> You speak Thai?
Cannot.
Cannot.
Only English.
English. Wow, speak good English. คนกัมพูชาเขาพูดอังกฤษเก่งค่อนข้างแบบหลายๆคนนะที่ฟังมาเขาแบบตอบกันได้อ่ะเออเขาเขาฟัง
ที่ที่เขาต้องพูดภาษาอังกฤษได้และทุกร้านเขาเลือกคัดเลือกเหมือนกันว่าถ้าใครพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเขาก็ไม่เลือกครับ
เออ เขาไม่ไม่เอาเนาะเขาไม่เอา
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เขาไปซื้อจะเป็นคนต่างชาติไม่ใช่คนในประเทศ
เออ ของไทยหมดเลยอ่ะทุกคน
สินค้าจากไทยเยอะ
อันนี้ก็
ไทย
sixty cent นะคะ sixty cent two dollar two dollar forty cent นะคะทุกคนคอนเน่เอาเชฟเลือกเชฟเลือก อันนี้อร่อยกินอย่างของไทยนี่โอ้ยแฟนชอบ แฟนหนูชอบมากแต่ก่อน อร่อยเผ็ดมันเผ็ดนิดๆจะงั้นจะงั้น
ชิลลี่
จะงั้นจะงั้นอ๋อเดี๋ยวจะให้มาดูสินค้าไทยนะทุกคน อันนี้ของไทยเดี๋ยวจะให้ดู ไม่มีของกัมพูชานะคะทุกคน ไม่มีไม่มี จะมีน้ำนี่ น้ำเป็นของกัมพูชานะทุกคนเนี่ย อ่านว่าอะไรพี่
ดาซานี่
ดาซานี่แบรนด์ดาซานี่อ่าเดี๋ยวฉันจะซื้อซื้อของกัมพูชาไปนะคะทุกคน นี่ ของไทยกินเบื่อแล้ว
ทำไมไม่เอาขวดใหญ่เพื่อไปที่โรงแรมเราไม่ต้องซื้ออีกขวดใหญ่ขวดเดียว
เหรอ ใช่ไหม ใหญ่ไปไหม เอาขวดเล็กสองแล้วกัน <laughs> พี่เอาไหมน้ำอ่ะ
ไม่เอา
โอ้ยพี่ฝากถือหน่อยเด้อ
กลับได้
ไปฝากถือน้ำก่อน พี่ เดี๋ยวนะ พี่เห็นสินค้ากัมพูชาไหม ไม่มีเนาะ อะไร ไม่ใช่ ก็ก็ยังไม่ใช่ของกัมพูชาอยู่ดี ปังปาส What is มีทุกอย่างค่ะทุกคน มีทุกอย่างจริงๆ ทุกอย่าง กินแบรนด์ปะพี่กินแบรนด์ไหม แบรนด์ แบรนด์รังนก
ไหน
เคยกินไหมแบรนด์รังนก
ไม่ไม่คือ
แบบนี้กินไหม แบบกระป๋องอะอร่อยอยู่นะ ชอบเบอร์ดี้สีแดง
เนสเล่
หรือว่า โอ้ นี่นี่นี่ของชอบยูตเวอร์ยูตเวอร์
เบียร์
โยโย่อังกอร์นู่อังกอร์อังกอร์แปลว่าอังกอร์
อังโกเบียร์คือเบียร์ที่มียี่ห้อปราสาทที่นครวัด
ไม่ถ้าแบบถ้าภาษาบ้านหนูก็คืออันอังกอร์ก็คืออังกอร์ตุกตะนำใบนะ
ไอ้ก็นครวัด อ๋อ เราไม่ออกเสียงว่าอังกอร์เราเรียกอังโก
อังกอร์อ่ะ อังกอ
สระโอใช่
ร์อ่าโอ้โซจูนี่จะง่ายนะกีถาเพื่อนชอบแต่หนูไม่ชอบ
ก็ เอาไปเมาหลับยาวเลย
เออเกิดก็ชอบไหมน่ะ
เอนี้ไอ้สปายอันนี้เมาแล้วจืด
โอ้โอ้จะงั้นจะงั้น
จะไงอร่อยแต่ว่ามันปวดหัวเวลากินเยอะ
เออเออ เออเออเออ
มันเมาไม่เหมือนกับเบียร์หรือเหล้าเราเราเมาแล้วรู้สึกตอนเช้ารู้สึกแบบปลอดภัยกว่า
ไม่ถ้าถ้าเมาแบบถ้าปวดหัวนี่กินอันนี้ Pocari Sweat
อ๋อ
Pocari Sweat แบบช่วยแบบช่วยให้อ่า hangover go away อ่ะให้มันมันให้มันหายเนี่ย
ส่วนใหญ่ผมกินถ้าตอนเช้าผมจะกินบาคัสของประเทศเกาหลี
อันเนี้ย อ๋อ
บาคัสถ้าผมแบบ
เนี่ยอันนี้
รู้สึกมึนหัวปวดหัวผมก็กินบาคัส
คน คนเมกันชอบมากชอบมากเดี๋ยวเอาไปกินก่อน อ่ะเอาต้องลองเอา
ไม่มีน้ำตาล
เออเอาลองคนละขวด ไอ้นี่กินประจำอยู่แล้วต้องกินถ้าสมมติว่าเสียเหงื่อเยอะๆแบบวิ่งหรือว่า
อืมอันนี้มันเพิ่มแบบกระหายน้ำ
เธอเธอไอโซ่นะเออใช่กระหายน้ำทำอะไรแบบเหนื่อยจริงๆอ่ะตัวนี้แบบสุดยอด
น้ำในตัว
น่ะมันโยเบียถัง no
เดี๋ยวค่อยซื้อข้างนอกก็ได้
<laughs> เออจะไปร้านนวดแล้วจะไปกินเบียร์อีกซู
เดี๋ยวเบียร์คอยตอนเย็น
เออ
ตอนนี้เดี๋ยวไปไหน
นี่น้องเขาก็เติมของอยู่ อันนี้ก็จะเป็นแบบของพวกซันไลต์นะคะ นี่ ใช่ใช่ อันนี้ก็มีที่นั่งด้วยนะคะทุกคน อ๋อมี umbrella เอ่อ เอ่ออะไรนะ
ร่ม
เออใช่ร่ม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 
เขมรเลยว่าชัด
ชัดเหรอ umbrella umbrella do I need umbrella อืมไม่มีเนาะ ปกติก็จะมีแหละ
ไม่มีกระเบเสื้อกันฝน
เสื้อกันฝนไม่เอา ไม่เอามันไม่ได้เท่ <laughs> เล่น อยากเล่นเล่นน้ำฝน อ๋อนี่แบบว่า
เล็บ
นี่ชอบกลิ่นพีชเคยลองกลิ่นพีชอย่างในรถโอ้ชอบพีช พีชหายกัน มีไหม เอ่อ ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มี
พีชอะค่อนข้างแพงเขาไม่เอามาหรอก ค่อนข้างแพงอันนี้อะไร
มีแต่กินแต่รีเฟรช
Orange พีชไม่มี สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อันนี้ก็แบบ เอาไปแขวน พีชจะหอมพีชจะเป็นลูกเหมือน เนี่ยลูกลูกไอเนี่ยนะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ไอตัวเนี้ยสีส้มอ่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าเห็นน้ำเออถ้าน้ำหอมไอแบบนั้นอ่ะแบบเนี้ย
ไม่เคยเห็นนะครับ
หอมเสีย แฟนคนอเมริกันชอบเอาจริงๆ ต้องมีติดบ้านเออแต่มันอาจจะหายากมันอาจจะแบบไม่ไม่ไม่เห็นแต่ว่าถ้าน้ำหอมถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ ใส่ในรถอ่ะหอมแบบเบาๆ หอมเบาๆ อันนี้ก็จะเป็นสายสายชาร์จ โอ้ซื้อเป็นฟันใหม่ก่อนนะ เออ เซ็กกิลู แปรงฟันเจ็ดสิบห้าเซนนะคะทุกคน ห้าเจ็ดสิบห้า โอเค เจ็ดสิบห้า แชมพู โอ้ยมีทุกอย่างส่วนมากจะเป็นของไทยอ่ะทุกคนเนาะ จะของกัมพูชาก็น้อยนะเห็นไหม
แทบจะไม่มีเลย
น้อย <laughs> จับได้กี่ชิ้นสามสี่ชิ้นเองแบบน้อยมากๆนะคะทุกคน
เพราะว่าส่วนใหญ่สินค้าที่เอามาใช้ในกัมพูชาจะเป็นสินค้านำเข้า
เออเนี่ย แบบนี้คนไทยคนไทยชอบมากแต่มีคนกัมพูชาเขาทำมาขายเหมือนกันนะ เขาคน
พิเศษ
อืม
บิลิส
เขาเอาไปไปล้างหน้าล้างอะไรแบบแก้คงแก้คันอะไรได้อะไรเงี้ย อุ้ยของไทยหมดเลย สู่ หาของกัมพูชาไม่เจอเลย อันนี้ก็แบบ ไทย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  อ๋อนี่ไง นี่ไงกัมพูชาเจอแล้ว ของเขมรนะคะทุกคนนี่
สำหรับลอง
tester yes อันนี้นี่ ของกัมพูชาเขาก็จะมีน้ำหอมนะคะทุกคนไหนเดียวนะ ของกัมพูชาหรือเปล่า make in อะไรนะไม่มีไม่เห็นเลยอ๋อนี่ต้องดูในนี้
จำดูกล้อง
อืม for woman อ่า โอ้ยมาจากดูไบด้วยมั้ย ยู เอ อี หรือเปล่า
Made in India
อ๋ออินเดียเออ <laughs> แต่ก็เขาก็เขาก็ใช้เขาก็ใช้ เขาแค่ใช้สติกเกอร์แค่ให้แบบว่ารู้ว่าอันนี้ต้องลองนะคะทุกคนโอเค หมดแล้ว ไม่มีเอาอะไรแล้ว มีแต่ขนมแล้ว <laughs> เราก็จะนี่ได้น้ำขนมอ้อย ขนมอยู่ใน มือ นะคะ อ่า อุตส่าห์ไม่ดื่มไวน์รอรอดื่มกับเพื่อนไวน์ รอซื้อดื่มกับเพื่อน ชีส นี่ทุกคนดูราคาก่อนหมื่นเก้าแล้วนะคะทุกคน
สองหมื่นกว่า
ฉันรวยมาก
ต้องรู้นะ
<laughs> สองหมื่น
ใจที่มือสองหมื่นกว่า
បងអស់ប្រាំដុល្លារសែសិបប្រាំសេនត្រូវការញ៉ាំអីបន្ថែមទៀតអត់បង
ប្រាំ ดอลลาร์ five dollar five dollar forty five cent อืมโอเค
ฝ่ายดอลลาร์สี่สิบห้าเซนต์
ខាងនេះយើង free ណាបងទិញចាប់ពីប្រាំដុល្លារឡើងទៅយើង free ថងជូន
บาทออกกดจบปากกาฟรีทอง
<laughs> She say she say uh free bag five dollar five dollar
លុយខ្មែរពីរម៉ឺនពីរពាន់ប្រាំមួយរយបង
สองหมื่นสองพันหกร้อยเรียว มี ยี่
I don't know
សួស្តីបង
I don't know how to do this one.
นี่พี่จ่ายเป็นเงินกัมพูชาใช่ไหมครับสอง หมื่น
Don't I don't know how to do this one.
ปีหมื่น
ពីរម៉ឺនពីរពាន់ប្រាំមួយរយបង
สองพันสองพันหกร้อยเรียวเดี๋ยวเขาทอนสี่
อ๋อเหรอ โอเค
ទទួលលុយ ពីបងពីរម៉ឺនបី
ร้อยมา
because
ពាន់បង
ทุกคนเรารู้จักแค่จ่ายเงินดอลลาร์แต่อันนี้มันเยอะเกิน นี่เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนั่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่ะโอเค
អរគុណច្រើន បង
អរគុណ จ้า
អរគុណច្រើនបង
អរគុណจ้า บ๊ายบาย <laughs> She say bye bye
បងទៅមកទៅណាបាន
ได้แล้ว